สวัสดีครับ ผมบินไทยเอเวอเรสต์นะครับ วันนี้มาติดตามเยี่ยมชมสวนของพ่อเลี้ยงหมายนะครับเนาะที่บ้านล่องเปาตำบลปะแงะอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะที่ใช้ปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ไปนะครับเนาะเป็นยังไงบ้างครับเยี่ยมชมครับ อันนี้กี่มีดครับ ฮะ
3 มีด
นี่3 มีดอ๋อ3 มีดลูกบอลแล้วเนาะโอ้ยกิโลเกิงนะครับเนอะ อื้อหือ3 มีดนะครับดู โอ้โห3 มีดหมดนะไอ้3 มีดหมดเลยครับ ดู
สามคืนเนี่ย
โอ้โหอันนี้มีดเดียวไอ้
จะเออ
โอ้โห มีดเดียวไอ้นี่
เออนี่มีดเดียว
ดูครับเห็น2 นิ้วจะเต็มก๊อกแล้วนะครับนี่ดู ดู โอ้โห ครับอันนี้มาเยี่ยมชมนะครับเนาะสวนยางดูโอ้ อันนี้ก๊อก มีดเดียวหมดนะนี่
อืมกีดตะคืนเนี่ย
ดู มีดเดียวหมดนะครับนี่
ที่จกออกนั่นสอง
ดูนะครับ ดู ดู3 มีดน้อยเนาะ
อืม
ดู3 มีดนะครับ ดู3 มีดนะครับ ดูครับ แต่ละต้นโอ้โหดู3 มีด โอ้ดู3 มีดนะครับ เดี๋ยวจะเอาไม่เงี้ยพอเนาะนึกว่ามันเจือกันเนอะนี่นะครับ ดู จะเต็มก๊อกแล้วนะครับนี่มีดเดียวนะครับนี่ ดู ดูครับ ดู ครับ3 มีดนะครับ ดูแต่ละต้น3 มีดเต็มก๊อกเป็นลูกบอลนะครับ ดู จกหมดนะครับครับนี่เราจะมาเอล เยี่ยมชมสวนพระเลี้ยงใหม่ครับรอบนะครับเนาะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ